จนได้โจมคำเข้าก็ได้ แซ่บอีหลีอีหลอ กราบสวัสดีงามๆ พ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความแซ่บความนัวกับ อบต. โชคพาสะแตก มื้อนี้ได้หมกลาบปลาตองแซ่บๆ หอมๆ เลยมื้อนี้ ส่วนกับแกล้มก็มีหอมบั่วนะครับ แล้วก็ผักกะเดากับหมากเผ็ดมื้อนี้ แซ่บๆ เลย มาๆ เซิญแซ่บนำกัน ซาลาลา ก่อนที่แซ่บครับผม กึบ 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 โอ้ ฮ้อนดังวาบโลด โอ้ คักๆ มื้อนี้ ขอลองเบิ่งคำแรกก่อนเนาะ โอ้ หมกลาบปลาตองหอมๆ มาเด้ครับ โอ้ ตอนอย่างใหญ่เลยเด้พุ้นน่ะ เบิ่ง <laughs> ส่ำ 3 นิ้วพุ้นละ ตอนหนึ่งก็ได้ โอ้ คักเลยมื้อนี้ เอ้า ใส่ข้าวเหนียวไปอีก หมากเผ็ดใส่อีก เอ้า เลิศครับผมนะ จนได้โจมคำเข้าก็ได้ แซ่บ แซ่บ โอ้ อันนี้ก็แซ่บขนาด นัวดีขนาดเลยครับ กินกับผักกะเดาไปนี่ โอ้ คัก เข้ากันดีขนาด แซ่บหลายครับผม แซ่บบ่แม่นแซ่บธรรมดา แซ่บอีหลีอีหลอ ยอดผักกะเดาก็เริ่มอยากแก่แล้วนะครับ แต่ว่าขมดีเป็นตาหน่ายนะวะ เบิ่งรสตอนหนึ่งยังวะ เมื่อ นัวๆ ยังวะ หมกหนึ่งใส่สองคำเลยครับ หมกหนึ่ง <laughs> มาเด้อ เชิญแซ่บนำกัน อาจจะมีเสียงพัดลมรบกวนเด้อครับ ที่มันเสียงดังวื้อๆ นะครับ เสียงมาจากพัดลมครับ ขมดีขนาดนั้นวะ ขมอ่ำหล่ำ ยิ่งแก่ยิ่งขมครับ มักหลายครับผม ขมเนี่ย หมกอันใหญ่เนี่ย สองคำครับ อึบลงไป เอาบักเผ็ดลงไป ห่อบาดนี้ครับ อ้ำ เทื่อละห้าต้นเลยครับ แซ่บ รสชาติสิออกแบบหืนๆ หน่อยนึงนะครับ ยอมกินเปลืองแล้วครับ แซ่บ ห้าห่อบ่เหลือเลยครับมื้อนี้ เหลือแต่ผักกะเดากับผักอันนี้ล่ะ สองสามก้านเนาะครับ อู้ แซ่บ แซ่บคักอีหลีอีหลอนี่แหละครับ บ่แม่นแซ่บธรรมดานะ จั่งใดคลิปนี้ ผมก็ฝากคอมเมนต์หรือติชมให้นำแหน่ครับ เพื่อที่ผมจะนำไปปรับปรุงแก้ไขในคลิปต่อๆ ไปเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เพียงส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ